อ้าวป้าจุ๋ม
คุณไอซ์คุณเนื้อทองสวัสดีค่ะ
ขยันจริงมาทำงานแต่เช้าเชียว
แหม จะไม่ขยันได้ไงล่ะแก ไม่ทำงานก็ไม่มีเงิน และถ้าไม่มีเงิน ก็ต้องอดตายนะสิ
จริงแก แก่จนปูนนี้แล้วยังต้องทำงานเป็นแม่บ้านต่ำๆแบบนี้อยู่อีก
แกก็พูดไปไอ้
เฮ้อน่าสงสารเนอะ
อ้าว ไอเนื้อทอง
ท่านประธานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า อ้าวป้าจุ๋ม
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะ เรื่องงานของลูกป้าที่คุยไว้ ออมอนุมัติแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องน่าจะเข้าออฟฟิศช่วงบ่ายๆค่ะ
จริงเหรอคะท่านประธาน ขอบคุณมากนะคะที่ให้โอกาสลูกสาวป้า
ออมสิคะต้องขอบคุณที่แนะนำคนเก่งๆแบบนี้มาให้ออม ลูกสาวป้านี่โปรไฟล์ดีมากเลยนะคะ สมัครบริษัทใหญ่ๆได้สบายๆเลย
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะยังไงก็ขอบคุณท่านประธานอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเราต่างคนต่างช่วยกันนะคะคุณป้า
ค่ะท่านประธาน
เอ้า มัวยืนทำอะไร ไปทำงานกันได้แล้ว
ค่ะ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 ไปสิพี่
สองคนนี้นี่
ตรงนี้ฟ้ากวาดเสร็จแล้วนะคะแม่
ขอบใจจ้ะลูก แม่ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องมาช่วยก็ได้ เดี๋ยวเสื้อผ้าหนูก็เปื้อนหมด
ก็ฟ้าอยากช่วยแม่นี่คะ
แล้วหนูไม่อายเขาเหรอลูก มีแม่เป็นแม่บ้านแบบนี้
ฟ้าจะอายทำไมล่ะคะ เป็นแม่บ้านไม่ดีตรงไหน ทุกอาชีพก็มีเกียรติทั้งนั้นแหละค่ะ และอีกอย่าง ถ้าโลกนี้ไม่มีแม่บ้าน ออฟฟิศนี้หรือที่ไหนๆ ก็คงจะสกปรกไปหมดแหละค่ะ เห็นไหมคะ อาชีพของแม่สำคัญขนาดไหน
จ้าไม่คนช่างพูด ไปหนูไปทำงานได้แล้ว
ค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยเก็บอันนี้นะคะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อุ๊ยตายตายนั่นยีฟ้าใช่ไหม
เฮ้ย จริงด้วย ไอ้เนื้อทอง ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ
ใช่ เกือบ3 ปีเลยเนาะ
ก็นั่นนะสิ
นี่หนูรู้จักกันเหรอลูก
อ๋อ เพื่อนสมัยเรียนของฟ้าเองนะคะแม่
ฮะแม่เหรอ
ใช่ นี่แม่ฉันเอง
ว้ายตายแล้วเรียนด้วยกันมาตั้งนานไม่อยากรู้ว่ามีแม่เป็นแม่บ้าน ไม่น่าล่ะตอนนั้นถึงได้แต่งตัวมอซอแบรนด์เนมก็ไม่มีใช้
แล้วนี่เธอเข้ามาทำอะไรที่นี่อ่ะ คนนอกเขาห้ามเข้านะ
ฉันมาเริ่มงานวันนี้วันแรกน่ะ
เริ่มงานวันแรก ที่นี่เนี่ยนะ
ใช่
ตายเป็นแค่ลูกแม่บ้านกล้ามาทำงานด้วยเหรอเนี่ยเป็นเธอเธอกล้ามีเนื้อทอง
โอ๊ย ใครจะไปกล้า ลูกสาวเป็นพนักงานออฟฟิศแต่แม่ตัวเองเป็นแค่แม่บ้าน รู้ถึงไหน อายถึงนั่น
หยุดนะ คุณมาดูถูกป้าป้าไม่ว่าแต่มาดูถูกลูกป้าแบบนี้ป้าว่าไม่สมควรเลยนะ
ตรงไหนที่ไม่สมควรก็ฉันพูดความจริง
ใช่ เป็นแม่บ้านก็อยู่ส่วนแม่บ้าน ไม่ต้องมาแทรกคนมีการศึกษาเขาจะคุยกัน
ถึงป้าจะเป็นแค่แม่บ้านด้อยการศึกษาแต่ป้าก็ไม่เคยคิดร้ายกับใครถ้าการได้เรียนสูงมันไม่ได้ช่วยยกระดับจิตใจให้สูงตามป้ายอมเรียนน้อยซะยังดีกว่า
ยิบป้าเลย
กล้าว่าพวกฉันเหรอ
พวกเธอนี่เหมือนเดิมเลยนะ อวดดี ชอบดูถูกคนอื่น อย่ามัวแต่เสียเวลาหน่อยเลย เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองเถอะ จะได้ทำงานให้ดีขึ้น ไม่ใช่ลุ่มๆดอนๆแบบทุกวันนี้
นี่แกว่าพวกฉันโง่ต้องพัฒนาสมองเหรอ
โอ๊ยยายไอไม่ต้องแปล
ก็แล้วแต่พวกเธอจะตีความก็แล้วกัน ไปเถอะค่ะแม่
จ้าลูก
อ๋อ นอกจากพัฒนาเรื่องงานแล้ว พวกเธออย่าลืมพัฒนาเรื่องจิตใจด้วยนะ
คอยดูนะฉันจะทำให้มันกระเด็นออกมาจากที่นี่ให้ได้ เนื้อทอง เนื้อทอง ฉันมีอะไรจะบอก
อะไรไอ้
ก็เรื่อง
เรื่องอะไรล่ะพูดมาสิ
มานี่มานี่
อะไรของแกเนี่ย
ไปเร็ว มาเหอะหน้าตามฉันมา
เออ
มานี่เลยมา
โอ๊ยมีอะไรแก จะบอกฉันได้หรือยังเนี่ย
นี่แกรู้ข่าวหรือยัง
ข่าวอะไรล่ะรีบๆพูดมาเถอะ
ก็ข่าวประกาศคัดเลือกหัวหน้าแผนกคนใหม่ไง
จริงเหรอ
จริง ฉันเห็นประกาศหน้าห้องท่านประธาน แล้วก็เช็คอีเมลแล้วด้วยนะ
แล้วตำแหน่งนี้ใช้เกณฑ์อะไรในการคัดเลือกล่ะ
ฉันว่านะ ก็น่าจะเป็นผลงานแล้วก็ความสามารถนั่นแหละ
แบบนี้ฉันก็มีลุ้นนะสิ
มันก็ไม่แน่หรอกนะ ฉันกลัวว่ายายฟ้ามันจะฉกไปนะสิยายนั่นนะยิ่งเก่งตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ แถมคุณออมก็ชมมันไม่ขาดปาก
จริงด้วยแบบนี้เราต้องร่วมมือกันเอาชนะมันนะไอ้
ร่วมมือกันทำยังไงล่ะ
ก็อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกมันไง แล้วถ้ายายนั่นสงสัยเรื่องงานเราก็ไม่ต้องบอกไม่ต้องสอนมันไง
โอเคตามนั้นดิว
เสร็จสักทีไปช่วยงานแม่ต่อดีกว่า อ้าว อยู่นี่เอง เหลือตรงไหนยังไม่ทำไหมคะ เดี๋ยวฟ้าช่วย
ไม่ต้องเลยลูก เดี๋ยวเสื้อผ้าเปื้อนหมด
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฟ้าช่วยจะได้เสร็จไวๆ แม่จะได้พัก
แหมลูกคนนี้จริงๆเลย งั้นช่วยเช็ดอ่างล้างหน้าให้แม่ก็แล้วกัน
ค่ะ ได้เลยค่ะ แม่คะ นี่นาฬิกาของใครอะคะ
หืมไหนลูก
นี่ไงคะแม่
โห คงจะแพงน่าดูเลยนะเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
แม่ก็ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
งั้นเดี๋ยวฟ้าเอาไปให้ฝ่ายบุคคลประกาศตามหาเจ้าของดีกว่า
อืม ดีลูก
กระเป๋าตังค์ใครอ่ะ เงินเป็นปึกเลย ต้องรวยขนาดไหนเนี่ยถึงพกเงินสดได้เยอะขนาดนี้ ของตกใครเจอ ก็เป็นของคนนั้นแล้วกันนะ
ทอง ของจริงใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยลาบลอยแล้วฉัน
เอาละค่ะ ถึงเวลาที่เราจะได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าใครจะได้เป็นหัวหน้าแผนกคนใหม่
ตื่นเต้นน่ะ
ฉันก็เหมือนกัน
ขอแสดงความยินดีกับ คุณฟ้า ผู้จัดการคนใหม่ค่ะ
จริงเหรอคะ เป็นหนูเหรอคะ
ใช่จ้ะ
แม่
ดีใจด้วยลูก
เป็นไปได้ยังไงอะ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ
ใช่ คุณออมครับอ่านรายชื่อผิดหรือเปล่าครับ
ไม่ผิดหรอกค่ะ ตำแหน่งนี้ฉันเป็นคนเลือกเองกับมือ
แล้วท่านประธานใช้เกณฑ์อะไรตัดสินคะ ถ้าเป็นเรื่องประสบการณ์ยังไงเนื้อทองก็มั่นใจว่าเนื้อทองเหนือกว่าฟ้าทุกอย่าง
เรื่องนั้นฉันไม่เถียงหรอกค่ะ แต่สำหรับที่นี่ เกณฑ์ที่สำคัญที่สุด คือเรื่องจิตใจค่ะ
จิตใจ
ท่านประธานหมายความว่ายังไงคะ
นั่นน่ะสิครับ
คุณไอซ์ คุณจำทองที่เจอได้ไหมคะ
ทอง
แล้วเธอล่ะเนื้อทอง จำกระเป๋าสตางค์หน้าลิฟต์ได้หรือเปล่า
อย่าบอกนะคะว่า
ใช่ ของพวกนั้น ฉันเป็นคนเอาไปวางไว้เอง
ทอง ของจริงใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยลาบลอยแล้วฉัน
กระเป๋าตังค์ใครอ่ะ เงินเป็นปึกเลย ของตกใครเจอ ก็เป็นของคนนั้นแล้วกันนะ
นี่นาฬิกาของใครอะคะ
แม่ก็ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
งั้นเดี๋ยวฟ้าเอาไปให้ฝ่ายบุคคลประกาศตามหาเจ้าของดีกว่า
อืมดีลูก
สวยแล้ว
แล้วก็ขอบคุณคุณฟ้ามากเลยนะคะ ที่เก็บนาฬิกามาคืนให้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะท่านประธาน มันไม่ใช่ของหนู หนูก็ต้องเอามาคืนสิคะ
ทีนี้เข้าใจหรือยังล่ะ ว่าทำไมฉันถึงเลือกฟ้า
เข้าใจแล้วครับ พวกเราขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบเอาทองมาคืนครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะรีบเอามาคืนเหมือนกันค่ะ
ถ้าพวกเธอสำนึกผิดจริงๆ ฉันก็จะให้โอกาสพวกเธอกลับตัว
ขอบคุณครับท่านประธาน
แต่ต่อจากนี้ไป คุณฟ้าจะมาเป็นหัวหน้าพวกเธอโดยตรง พวกเธอต้องเชื่อฟังและให้เกียรติเขาด้วย เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจครับท่านประธาน
ฟ้า ฉันขอโทษนะ ที่เคยพูดจาไม่ดีใส่เธอกับแม่อะ
ฉันก็เหมือนกัน ยกโทษให้พวกเรานะฟ้า
อืม ไม่เป็นไร ฉันยกโทษให้
ป้าจุ๋มครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
หนูด้วยค่ะ
ป้าไม่ถือโทษโกรธพวกหนูหรอก เพื่อนฟ้าก็เหมือนลูกหลานป้านั่นแหละ
ขอบคุณนะครับ
พี่ลูกหมูคะ เออพี่ลูกหมูช่วยไปหยิบน้ำให้ฝนหน่อยได้ไหมคะ ฝนหยิบไม่ถึง น้ำเหรอ ได้สิ อ่ะฝน น้ำ
พี่ทำอะไรเนี่ยพี่หมู
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
น้องฝนเป็นอะไร พี่บีมคุณแม่ พี่ลูกหมูเขาราดน้ำใส่หนูค่ะ
โหยดูสิลูกแม่เปียกหมดเลย
พี่ลูกหมูทำกับน้องฝนแบบนี้ทำไม อิจฉาน้องเหรอ ที่คุณแม่รักน้องเป็นลูกบุญธรรม รักน้องยิ่งกว่าลูกสะใภ้แบบพี่อ่ะ ฮะ
แหมลูกหมู ปีเตอร์ไม่อยู่หน่อย เธอกำเริบเหิมเกิมใหญ่แล้วนะ
คุณแม่คะ อย่าไปว่าพี่ลูกหมูเขาเลยค่ะ พี่ลูกหมูเขาคงเครียดเลยมาลงที่หนู
ไม่ว่าไม่ได้หรอกน้องฝน พี่หมูทำขนาดนี้ มันเกินไป
ใช่ จิตใจเธอมันเหี้ยมโหดอำมหิตจริง
พี่ลูกหมูคอยดูนะ บีมจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องพี่ปีเตอร์
บีม คุณแม่ ก่อนที่จะต่อว่าหนู ฟังหนูพูดก่อนค่ะ
ๆพูดอะไร จะมาแถนะสิ ไม่ต้องพูด บีมลูก
คะคุณแม่
รีบพาน้องไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวซะ เดี๋ยวจะเป็นไข้
ค่ะคุณแม่ ไปน้องฝน
ไม่ต้องไปหรอกค่ะ เพราะฝนเขาเดินได้ เขาไม่ได้พิการ
อะไรอะพี่หมูอย่ามาใส่ร้ายฝนนะ ฝนเดินไม่ได้จริง
หรอ ได้ ฉันจะทำให้เห็นเอง มานี่
นี่มันอะไรกันเนี่ย คุณแม่ ดูสิคะ
ผู้หญิงคนนี้ เขาโกหกเรามาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่มีปัญหาแล้วค่ะพี่ต๋อง ได้ค่ะ จุ๋มจะรักและเอ็นดูหนูฝน ให้เหมือนหนูฝนเป็นลูกแท้ๆของจุ๋มเลย ค่ะค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะพี่ต๋อง สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณแม่ น้องฝนกำลังมาใช่ไหมคะ
ใช่ลูก เห็นว่าจะมีคนของลุงต๋องมาส่ง ออกมาตั้งแต่บ่ายแล้ว อีกสักพักก็คงจะถึง
หอค่ะ บีมตื่นเต้นอยากเจอน้องแล้ว
ๆส่งฝนแค่นี้แหละค่ะพี่นุ๊ก
ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าจุ๋ม สวัสดีค่ะพี่บีม สวัสดีค่ะพี่
พี่ชื่อ
ลูกหมู พี่เขาชื่อลูกหมู แต่เขาไม่ใช่คนใช้ที่นี่หรอกนะน้องฝน เขาเป็นภรรยาของพี่ปีเตอร์ พี่ชายพี่เอง หรือที่เขาเรียกว่า พี่สะใภ้กะโหลกกะลา
สวัสดีค่ะพี่ลูกหมู
สวัสดีจ้า
เอ้าลูกหมู เมื่อไหร่จะกวาดเสร็จเนี่ย กวาดจนพื้นจะเงาหมดแล้ว
เออ เสร็จแล้วค่ะคุณแม่
ดี ถ้าเสร็จแล้วก็ไปเอาน้ำมาเสิร์ฟให้น้องฝน
เร็วๆนะพี่หมู อย่าชักช้า
ค่ะคุณแม่
คุณป้า พี่บีมคะ ฝนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
โถ ไม่ต้องกังวลหรอกลูก คิดซะว่าที่นี่เป็นบ้านของหนู
ใช่ น้องฝนทำตัวตามสบายเลยนะ
ค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ
น้ำได้แล้วค่ะ นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะพี่ลูกหมู
ไม่เป็นไรจ้ะ
เอาล่ะ ไหนๆก็อยู่กันพร้อมหน้าแล้ว ฉันขอประกาศอย่างเป็นทางการ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะรับหนูฝน ที่เป็นหลานของพี่ต๋อง รุ่นพี่คนสนิทของฉัน มาเป็นลูกบุญธรรม บีม
คะคุณแม่
หนูไม่ติดใจอะไรใช่ไหม
ไม่หรอกค่ะ บีมทราบว่าลุงต๋องต้องย้ายไปอยู่กับครอบครัวที่สิงคโปร์ถาวร แล้วอีกอย่างน้องฝนก็ดูเป็นผู้ดี มีราศีไม่เหมือนเด็กกระโปโลทั่วไป บีมอนุญาตให้คุณแม่รับเลี้ยงน้องได้ค่ะ
หืม หนูนี่ใจดีจริงๆ
หนูไม่ได้ใจดีเลยค่ะคุณแม่ หนูก็ปกติ คุณแม่นั่นแหละที่ใจดี แค่รับน้องฝนเป็นลูกบุญธรรมสำหรับคุณแม่แค่นี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยค่ะ เพราะขนาดกาวฝากอย่างพี่ลูกหมู คุณแม่ยังให้อยู่ได้เลย แค่น้องฝนอีกคน จิบจิบค่ะ
จริงลูก ครอบครัวเรารวยจะตาย
อ้าวพี่ลูกหมู มองน้องฝนแบบนี้หมายความว่ายังไง อิจฉาน้องเหรอ นี่ขนาดน้องเดินไม่ได้ ยังไม่เว้นเลยนะพี่อ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะบีม พี่ไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลย
เฮ้ย ไม่ต้องพูดแล้วลูกหมู ไปจัดเตรียมห้องให้น้องได้แล้ว
ค่ะคุณแม่ เป็นห้องเก็บของใช่ไหมคะ
บ้าเหรอพี่ลูกหมู ห้องนั้นมันเล็กไป ใช้อะไรคิดเนี่ย
พี่บีมคะ ฝนนอนห้องไหนก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรเลย
ไม่ได้น้องฝน มันลำบาก ให้ไปนอนห้องพี่ลูกหมูก็แล้วกัน นะคะคุณแม่
อ้าว แล้วพี่จะไปนอนไหนล่ะบีม
เธอก็ไปนอนห้องเก็บของไง ลูกหมู คนที่มันทนทานอย่างเธอ มันนอนได้อยู่แล้ว
เออ ไม่เป็นไรค่ะ งั้นหนูไปนอนห้องปีเตอร์ก่อนก็ได้
ไม่ได้
ทำไมล่ะคะคุณแม่
ก็นั่นมันห้องนอนของลูกชายฉัน ต้องรอให้ลูกชายฉันกลับมาจากจีนก่อน เธอถึงจะเข้าไปนอนได้
อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่นะพี่ลูกหมู
เข้าใจที่ฉันพูดนะ อย่าให้ต้องพูดซ้ำ เพราะเดี๋ยวฉันจะมีน้ำโห ไป รีบไป
เดี๋ยวหนูรีบไปจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
คุณป้าคะ
เรียกแม่เถอะลูก
ค่ะคุณแม่ ทำไมคุณแม่กับพี่บีมดูเหมือนไม่ชอบพี่ลูกหมูเลยล่ะคะ ฝนว่าพี่ลูกหมูเขาก็ดูเป็นคนดีนะคะ
ดีน่ะมันก็ดี แต่พี่กับคุณแม่ไม่ค่อยชอบขี้หน้า เพราะพี่ลูกหมูเขามีหลานให้คุณแม่ไม่ได้สักที นี่ก็แต่งงานกับพี่ปีเตอร์มาจะ10 ปีแล้ว ยังไม่มีวี่แววที่หลานจะมาเกิดเลย
จริงลูก ดีนะที่หนูมาเป็นลูกบุญธรรมของแม่ จะได้อยู่เป็นเพื่อนคุยกับแม่ เพราะยายบีมเขาก็มีธุรกิจส่วนตัวไม่ค่อยจะได้กลับบ้าน แม่เหงา
แหมคุณแม่ก็พูดไปนะคะ นี่ไงคะ มีน้องฝนมาแล้ว ไม่เหงาแล้วนะคะ
จ้า
ห้องเสร็จแล้วนะคะคุณแม่ ให้หนูพาน้องฝนขึ้นไปเลยไหมคะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันกับบีมพาไปเอง
ไปน้องฝนไปดูห้องใหม่กัน
ค่ะพี่บีม
เออลูกหมู เตรียมกับข้าวเย็นด้วยนะ มื้อนี้ขออาหารดีๆด้วยล่ะ ฉันจะเลี้ยงต้อนรับหนูฝน
คุณแม่คะ ฝนกินอะไรก็ได้ค่ะ พี่ลูกหมูคะ ฝนรอชิมฝีมือพี่ลูกหมูนะคะ
จ้ะ ฉันสบายดีค่ะ คุณแม่กับน้องคุณใจดีกับลูกหมูมาก คิดถึงนะคะ
มีอะไรลูก หนูกรี๊ดทำไม
นั่นสิคะพี่บีม เป็นอะไรหรือเปล่า
เมื่อวานใครเข้าไปห้องบีม
พี่เอง
อ๋อ นี่พี่เองเหรอพี่ลูกหมู
ใช่
มีอะไรอะบีม รีบพูดมาสิลูก
ก็แหวนที่แฟนหนูซื้อให้วันเกิด มันหายไปนะสิคะคุณแม่ พี่เอาไปใช่ไหมพี่ลูกหมู
พี่ไม่ได้เอาไปนะบีม พี่จะเอาไปทำไม
ไม่รู้ ก็มันหายอ่ะ ก็มีพี่แค่คนเดียวที่เข้าห้องบีม พี่ต้องรับผิดชอบ
พี่ไม่ได้เอาไปจริงๆนะบีม พี่จะรับผิดชอบได้ยังไง
บีมลูก ช่วงนี้ของหายบ่อย ทองแม่ก็เพิ่งหายไป2 เส้น สงสัยเราสองคนจะทำงานกันหนัก เลยหลงหลงลืมลืมไม่รู้ว่าเผลอเอาไปวางตรงไหนสักที่หนึ่งแหละลูก ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่ ราคามันไม่แพงใช่ไหมลูก
ไม่แพงค่ะ แต่มันมีคุณค่าทางใจกับบีม
พี่บีมคะ ฝนเข้าใจพี่บีมนะคะ มันหายไปแล้ว เราก็ทำได้แค่ตามหา ฝนเชื่อว่าพี่ลูกหมูเขาไม่ได้เป็นคนเอาไปหรอก พี่ลูกหมูเขาเป็นคนดี
ขอบใจนะน้องฝน
ไม่รู้แหละ ฉันขอสาปแช่ง ใครที่มันเอาของฉันไป ขอให้มันไม่มีวันเจริญ ชีวิตเจอแต่หายนะ ขอให้ไม่มีความสุข สาธุ
เอาละบีมพอพอพอ ไปสงบสติอารมณ์กับแม่ก่อนไป
คุณมันน่าโมโหไปแล้วคะคุณแม่
เออนะ
ไม่เป็นไรนะคะพี่ลูกหมู เราทำหรือไม่ได้ทำเรารู้อยู่แก่ใจ ฝนอยู่ข้างพี่ลูกหมูนะคะ
จ้า ขอบใจมากนะฝน
งั้นฝนขอตัวนะคะ
ให้พี่ช่วยไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ระวังนะ ใช่แหวนของบีมหรือเปล่าเนี่ย
โห รู้แล้วนะลุงต๋อง รอหน่อยสิ เดี๋ยวฝนโอนไปให้ ก็คุณแม่จุ๋มเขายังไม่โอนให้ฝนน่ะ จะเร่งทำไมล่ะ เออ รู้แล้ว เออ แล้วก็จะมีวันที่คุณแม่กับพี่ๆไม่อยู่บ้านด้วยนะ ลุงรีบส่งโจรมางัดบ้าน เอาเงินเอาทองไปได้เลย โอ๊ย ไม่รู้ เดี๋ยวบอกเองเลยนะว่าวันไหน แค่นี้แหละ
ยายฝน นี่ฉันเลี้ยงอสรพิษไว้เหรอเนี่ย
ร้ายจริงๆเลยนะเธอเนี่ย
คือว่า ฝนไม่รู้เรื่องนะคะ ลุงต๋องสั่งฝนค่ะ ฝนขอโทษคุณแม่ พี่บีม แล้วก็พี่ลูกหมูด้วยนะคะ อย่าถือโทษโกรธฝนเลยนะคะ ฝนขอตัวค่ะ
จะหนีไปไหนเธอหนีไม่รอดหรอกฝน
ใช่ คนโกหกต้องโดนลงโทษ ฉันจะแจ้งตำรวจจับเธอ จับลุงเธอด้วย มันหยามกันนะ
อย่าเลยนะคะคุณแม่ ฝนขอโทษค่ะ ฝนจะไม่ทำอีกแล้ว ปล่อยฝนไปเถอะนะคะ
ไม่ปล่อย ยังไงเธอก็ต้องรับกรรม
เฮ้ย หน้าเหนือใจเสือ คนเรานี่รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน